สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับ กับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผม วันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction นะครับผม วันนี้เราจะมา reaction MV นะครับผมเป็นเพลงเปิดตัวนะครับผมก่อนที่นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเนี่ยที่เป็นภาค 2 ตอนพิเศษ 4 ตอนเนี่ยกำลังจะมาถึงนะครับผมหรือ Cutie Pie to You นะครับผมก็ที่เราจะรับชมกันในวันศุกร์นี้ตอนแรกนะครับวันที่ 6 มกราคมนะครับผมเขามี MV เปิดตัวมาก่อนนะฮะชื่อเพลงว่ารักก็รักดินะครับ Love is Love ครับร้องด้วยซีกับหนูนิวนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพลงมันจะน่ารักขนาดไหนและ MV จะน่ารักขนาดไหนนะครับผมก็เป็นการแบบต้อนรับเนาะบรรยากาศแห่งความสุขตลอดเดือนมกราคมที่กำลังจะมาถึงนะครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้โอเคเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะครับผมกับเพลงใหม่นะครับผมกับเพลงรักก็รักดินะครับของซีกับหนูนิวนะครับแต่งโดยพี่เอฟูนะครับผมก็ชื่อนี้นะครับเราก็เห็นบ่อยๆนะครับผมซึ่งแต่งเพลงให้กับหลายๆเรื่องนะครับก็พี่เอฟูก็เป็นอีกคนนึงที่ทำงานกับทางdomundiมานานนะครับผมก็เดี๋ยวลองมาดูกันคิดว่าเพลงน่าจะน่ารักมากๆเลยนะครับผมลองไปชมกันนะครับกับรักก็รักดิครับผมก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะครับทาง Mandee Channel ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูเลยครับผมกับ Love is Love รักก็รักดิซีนุนิวครับไป เกื้อกีรติ
ฉันก็ชักสงสัยและก็ไม่รู้สักนิดว่าใครเริ่มก่อนนะ ฉันก็แค่รับรู้แล้วเธอก็รู้ใช่ไหมเรื่องเราเปลี่ยนไปแล้ว เจอกี่ครั้งเคยต้องเถียงกันชัวร์ๆคงทะเลาะกันจนพบความลงตัวแล้วเธอคิดเหมือนฉันคิดบ้างหรือเปล่า ถามหน่อย
ฉันไม่รู้สักนิดว่าฉันจะคิดถึงเธอได้อย่างนั้น ภาวะรักที่เห็นอนาถแค่เหมือนก็ชอบเธอไม่ชอบฉัน ยิ่งได้คบยิ่งใกล้ชิดยิ่งเข้าใจในวันนี้เธอเปลี่ยนฉันไปมากมายฉันไม่รู้ว่าเธอรู้บ้างหรือเปล่า
ทำนองคล้ายๆเพลงของหวายที่ร้องกับ พี่เขื่อนนะฮะ
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
แต่ไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอกับฉัน
ถ้าเต้นน่ารักอ่ะทำ challenge ได้เลย ไปทำ challenge TikTok ได้อ่ะ
ทำให้ก็คิดถึงเธอซะมากมาย
ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน
คงไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ
รักก็รักดี
ถ่ายตรงจุฬา100 ปีใช่ไหม
ถ้าสมมตินะเราคิดจะรักกันแล้วเราต้องทำไง เพราะว่าฉันไม่รู้แล้วก็ไม่รู้ว่าเธอนะเธอรู้สึกไหม
เอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยก็แล้วกันแค่บอกรักแค่บอกรักกันทุกวันขอแค่เนี้ยขอแค่เนี้ยให้หรือเปล่า
อ่ะอ่ะอ่ะฮะเอาเดเอาเดถ้าจะร ก็รักเดฉันจะมองและเธอก็มองเดี๋ยวมันไม่จริงก็เถียงเสฉันก็รอเธอก็รอจะรออะไรงั้นเอางี้เอางี้พูดมาชัดๆพูดว่ารักพูดแค่นี้
ชอบลุคนี้น่ารักมาก <laughs>
เนี่ยแค่เนี้ยฉันยอมเธอเลยเธอยอมฉันด้วยหรือเปล่าอย่ามาฟอร์มอย่ามาฟอร์มเลยฉันรู้ฉันรู้เธอก็รู้รักเธอเนี่ยแบบไม่รู้จะพูดไงงั้นคงต้องพูดอย่างเงี้ย
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสวยฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย
ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน
คงไม่เคยก็เลยต้องยอมให้เปิดใจ รักก็อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น
เอ้ยเฮ้ยน่ารักอันนี้
แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสวยฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย
ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน
คงต้องยอมให้เธอดูแลตลอดไป
รักก็รักดิ
ไม่ได้ฟังเพลงเลยอะ <laughs> ดูแต่ท่าดูแต่ภาพ ทำนองก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อดใจไว้ไม่ไหวก็เธอน่ารักขนาดนั้น แบบไม่รักก็ไม่ได้แล้วเพราะเธอสวยฉัน ทำอะไรก็คิดถึงเธอซะมากมาย
ก็ใจมันวิ่งจะให้นิ่งได้ที่ไหน
คงต้องยอมให้เธอดูแลตลอดไป
รักก็รักดิ
<laughs> เสียงใครตะโกนมาจากข้างหลัง <laughs> โอเคครับผมเราว่าตัวเพลงอ่ะไม่ต้องฟังเนื้อหาหรอกถ้าไม่เปิดเนื้อฟังไม่ออกนะครับผมคือร้องกันแบบมีความแบบเบามากนะครับผมดนตรีกลบหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เราจะฟังได้แค่ประมาณท่อนฮุกบางประโยคเท่านั้นเองว่ารักก็รักดีหรือไม่ว่าถ้าไม่รักเธออะไรอย่างเงี้ยก็จะฟังได้แค่บางท่อนเท่านั้นนะครับบางท่อนมันก็ฟังไม่ออกฟังไม่ทันนะครับเพราะมีการแรปรัวๆจนท่อนฮุกด้วยนะครับผมแต่เพลงแบบเนี้ยไม่ได้ต้องการให้คุณฟังแล้วเข้าใจนะครับไม่ต้องการให้ฟังแล้วรู้เรื่องเราต้องการให้ความเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ เรา vibe ของเพลงกับบรรยากาศของเพลงมากกว่าที่รู้สึกว่าเราต้องไปเสพกับมันนะครับรู้สึกว่าเรา มันเป็นโทนของความน่ารักรู้สึกว่าพอฟังแล้วมันมีความน่ารักของมันอยู่ในตัวเพลงนะฮะนึกถึงแบบเพลงอื่นๆหลายๆเพลงที่เคยดูตอนนิ่งเฮียนะครับก็จะมีความแบบว่าบางอันเนี่ยก็จะมีความน่ารักในท่อนฮุกนะครับโดยเฉพาะท่อนฮุกเนี่ยจะเป็นความน่ารักเป็นพิเศษนะครับผมส่วนท่อนอื่นจะเหมือนกับการบ่นพึมพำพึมพำนะครับผมแต่พอท่อนฮุกเนี่ยก็จะมีจังหวะเต้นเบาๆโยกเบาๆนะฮะซึ่งสามารถทำเป็น TikTok Challenge ได้เลยนะถ้าสมมติว่าเอาท่อนฮุกไปทำอย่างเงี้ยแล้วเขามีท่าอยู่แล้วนะแบบท่าจับแก้มเอยท่าแบบอย่างนี้เอยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นท่าที่น่ารักน่ารักมากๆซึ่งคิดว่าถ้าคู่กับ TikToker ไปทำมาไปเล่นกันอย่างเงี้ยก็น่าจะสนุกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวเพลงเองสำหรับเรารู้สึกว่าเมื่อกี้ฟังอ่ะเราว่า vibe ของเพลงหรือ rhyme ของเพลงที่ได้ยินน่ะถ้าเอาไปประกอบในซีรีส์น่าจะน่ารักเพราะว่ามันจะเป็นจังหวะแบบตึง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 คือแบบมันเป็นจังหวะแบบที่มันค่อนข้างจะน่ารักมากๆถ้าสมมติว่าเอาแค่ instrument ไปหมายความว่าไม่ต้องมีเสียงเพลงก็ได้ไม่ต้องมีเสียงคนร้องก็ได้เป็นเสียงทำนองอย่างเดียวอ่ะก็น่าจะน่ารักแล้วอ่ะเวลาไปใช้ประกอบในซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วถ้ามีเสียงเพลงบางจังหวะก็น่าจะแบบช่วยได้เยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะท่อนฮุกนะฮะ คิดว่ามันน่าจะแบบแต่งมาเพื่อซีรีส์นั่นแหละแต่งมาเพื่อใช้ในการประกอบอะแหละบางทีมันแต่งมาเพื่อจริงๆมันสามารถเปิดฟังชิลๆได้ในรถเลยนะเวลาขับรถแล้วก็ฟังไปแบบบางทีเราฟังเพลงในรถบางทีไม่ต้องรู้เรื่องทุกอย่างถูกไหมเราแค่ฟัง vibe ของมันเราแค่ฟังทำนองของมันบางเพลงบางทีแบบบางทีเหมือนเราฟังเพลงต่างประเทศอะฟังเพลงเกาหลีฟังเพลงอเมริกาซึ่งบางทีเราไม่ได้เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดไม่ได้เข้าใจเนื้อทั้งหมดแต่ vibe ของมันทำนองของมันมันแบบมีผลต่อเราเป็นผลต่อความรู้สึกของเราเราว่าเพลงเพลงนี้ก็คล้ายๆแบบนั้นคือเราฟังที่ vibe ของมันฟังที่ท่วงทำนองของมันเมโลดี้ของมันมันเพราะดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันน่ารักนะชอบแล้วตัวน้องๆสองคนออกมาตอนที่ MV ชอบแบบจับแก้มชอบลุคที่ใส่แว่น เท่ๆที่แบบใส่แว่นกันแดดสีๆอะไรเงี้ยน่ารักดีนะครับผมแล้วก็มีอีก2คู่ตามมาด้วยครับคือแม็กนัทนะครับผมแล้วก็ตัวของ tutor ยิมก็ออกมาก็เต้นด้วยกันน่ารักซึ่งท่าเต้นแบบ แบวมากอะน่ารักชอบอ่ะรอดูแล้วกันครับว่า Cutie Pie to You นะครับผมพอเป็นซีรีส์แล้วจะน่ารักขนาดไหนกับ4ตอนพิเศษเนาะแล้วเราจะได้ยินเพลงนี้ในซีรีส์เนี่ยเอาไปประกอบเป็นท่อนไหนช่วงไหนนะครับแล้วมันจะน่ารักขนาดไหนตอนอยู่ในซีรีส์นะครับผมก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันแล้วก็ฝากติดตาม MV นี้ด้วยนะครับผม MV นี้น่ารักอีก MV หนึ่งเลยครับของ mandee Channel นะครับผมก็รักก็รักดิครับผม Love is Love ครับซีหนูนิวนะครับผมก็ตัว2คนก็สำหรับเรารู้สึกว่าพอเขาร้องเสียงที่มันคีย์ใกล้ๆกันน่ะมันก็ทำให้รู้สึกว่าเขาก็เป็นใน vibe เดียวกันอยู่นะไม่ค่อยโดดออกจากกันรู้สึกว่าแบบซีก็สามารถทำเสียงแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มหรือเสียงที่แบบว่าจังหวะ low ที่มันคีย์ต่ำๆแบบตัวของนูนิวได้เหมือนกันตัวนี้ก็ว้าวเหมือนกันนะว่าโหซีก็ทำตรงนี้ได้อะไรเงี้ย อ่ะโอเครอติดตามกันนะครับซีรีส์นะครับมาวันที่6มกราคมนี้เดี๋ยวพี่แฮมไม่พลาดที่จะ reaction แน่นอนนะครับผมก็คิดว่าจะลง reaction วันเสาร์เลยแหละคงแบบ ดูปุ๊บลงปั๊บอะไรแบบนี้นะครับผมก็รอติดตามกันละกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับผมหากเจอปุ่ม Super Thanks นะครับผมข้างใต้คลิปนะครับผมสามารถกดนะครับ Super Thanks เพื่อเป็นการแบบว่าสนับสนุนช่องได้นะครับอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมเหมือนเป็นการ donate ละกันนะครับผมแล้วก็เป็นการให้การ support ช่องอีกช่องทางหนึ่งละกันก็ฝากทุกคนด้วยนะครับหากใครเล่นเป็นหากใครอยาก support กันก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ข้างล่างได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีอะไรดีๆที่ตามมาอีกเยอะสำหรับสมาชิกช่องทุกคนนะครับผมวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย